อ่าสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผมนะครับบอลภูเดชถิ่นดวงจันทร์นะครับก็วันนี้เรากลับเข้ามานะครับสู่รายการรีวิวบ้านกับ Estate Corner อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรามากับฝนอีกเช่นเคย ช่วงนี้พายุเข้าก็อย่างนี้แหละนะครับเรากำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวกันแล้วนะครับท่านผู้ชมนะที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะมีฟึดฟึดฟัดฟัดกันบ้างเนาะแต่วันนี้อย่าเพิ่งรีบไปไหนเรามาอยู่ดูรีวิวบ้านกับทางบอลกันก่อนนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันที่โครงการเนวาน่าบียอนด์พระรามเก้านะครับ ต้องบอกงี้ก่อนว่าเนวาน่าบียอนด์พระรามเก้าเนี่ยในโซนพระรามเก้าของเนวาน่าเนี่ยมีหลายโครงการมาก โครงการนี้จะตั้งอยู่ตรงกรุงเทพกรีฑาสามสิบสองนะครับอยู่ตรงเลียบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ตรงเส้นคู่ขนานกับมอเตอร์เวย์นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราลองเข้ามาดูในตัวบ้านกันเนาะวันนี้บ้านที่เราจะพาเข้ามาดูเนี่ยมีขนาดทั้งหมด ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ตารางวานะครับแล้วก็ พื้นที่พื้นที่การใช้สอยเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าตารางเมตรเหมือนกันแล้วก็มีห้องนอนเนี่ยทั้งหมดสามห้องนอนสามห้องน้ำนะครับลองเข้ามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงโอเคมาตามมาเลยครับ อ่าก็ วันนี้เปิดคลิปก็จะฝนตกนิดนึงเนาะ ด้านหน้านะครับเราโรงจอดรถเราเนี่ยต้องบอกว่าจอดได้สองคันเนาะอ่ารถเจ้าของบ้านไม่ได้ไม่ได้แถมนะ <laughs> โอเคก็เช่นเคยนะครับ ตรงด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าบ้านก็จะมีสวนนะครับแต่ด้านหลังเนี่ยก็คือจะเหลือพื้นที่นิดเดียวเนาะ จะเหลือพื้นที่ด้านหน้าเยอะด้านหน้าเนี่ยสามารถต่อเติมเป็นห้องกระจกขึ้นมาได้อีกห้องหนึ่งแต่ด้านหลังคือจะสร้างเต็มตัวบ้านเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในบ้านกันเลย อ่า ประตูนะครับก็เป็นประตูไม้นะครับ เนาะแล้วก็มีบานกระจกตรงกลางนะครับก็ เข้ามา ต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้จะออกโทนฝรั่งนะครับชาวต่างชาติจะชอบมาก การตกแต่งเขาเนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าทรง Oriental Style Oriental Style นะครับ เหมือนบ้านฝรั่งเลยโดยเฉพาะห้องครัวสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอห้องนี้ก็คือห้องครัวนะครับ ห้องนี้ เข้ามาเนี่ยด้านซ้ายมือเราเนี่ยจะเป็นห้องครัวก่อนเลยห้องครัวเราเนี่ยตรงนี้ใช้เฟอร์นิเจอร์ของ Smeg นะครับก็ Smeg เป็นแบรนด์ของอิตาลีเนาะเขาโดดเด่นเรื่องการชุดทำชุดห้องครัวมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้ากว่าอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็จะมี island นะครับแล้วก็ ชุดทุกอย่างจะเป็นของ Smeg หมดเลยตรงนี้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีเวลาเราปิดชุดเครื่องครัวเนี่ยมันจะมีการกระแทกให้ดันเข้ามาปุ๊บอ่าเขาจะบล็อกไว้ จะไม่มีเสียงดังเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ตัวตู้เย็นตู้เย็นนี้ก็เป็น side by side เลยนะครับ ติดอยู่อ่า fit fix มาพอดีนะครับ ชุดมีตัวเครื่องอบขนมให้นะครับมีไมโครเวฟให้นะครับอ่าอันนี้ก็จะมีพวกอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับโอ้อันนี้อันนี้ไม่ได้เป็นตัวกันกระแทกนะ <laughs> จะมีแค่ฝั่งนี้นะ โอเคครับ ก็ตรงนี้ก็มีโต๊ะกินข้าว มุมนี้คนที่ชอบทำกับข้าวนะครับ จะชอบมากนะครับ เจ้าของเก่าเป็นเชฟเนาะโอเคครับอ่ะทีนี้ลืมบอกเลยข้างๆห้องครัวเราจะมีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ อันนี้เป็นห้องน้ำที่อยู่ด้านด้านห้องครัวเนาะก็ อ่าห้องนี้รู้สึกจะใช้อาบน้ำไม่ได้จะเป็นแค่ restroom ธรรมดา นะครับ โอเคตกแต่งลายหินอ่อนสวยงามอ่ะเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูเอ้ยไม่ใช่ยังขึ้นไปดู พาไปดูห้องนี้ก่อน เป็นห้องนั่งเล่น ครับ อ่ะอันเนี้ยเขาก็จะตกแต่งโทนเขาเรียกว่าเบาะก็จะโทนสว่างโทนอิฐนะครับ สีอิฐ เขาเรียกว่าอะไรนะอิฐสว่างอะ เนาะแล้วก็มีพรม เนาะห้องนี้ก็สวยนะ Oriental Style เหมือนกัน นะครับ เจ้าของเป็นคนชอบตีกอล์ฟ <laughs> ก็จะมีโต๊ะอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมีถุงกอล์ฟอยู่นิดนึงเนาะอ่าอันนี้จะเป็นอิฐขาว อืมแต่งสวยงามครับ แล้วก็กระเบื้องพื้นก็จะเป็นกระเบื้องธรรมดาเข้ามาในบ้านก็คือจะเย็นเย็นมากนะครับโอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันดีกว่ามา
I don't wanna know if you're only here for a moment. Seeing all I have, loving what I got. I just hope you like it.
อ่าโอเคครับ ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นมาชั้นสองกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปถึงชั้นสองนี้อ่าขออธิบายตัวบันไดก่อนเนาะบันไดก็ทำมาจากอ่าเขาเรียกว่าปูพื้นด้วยลามิเนตเหมือนเดิมนะแต่จะเป็นโทนสีเข้มนะครับออกโทน dark แล้วก็ตัว wallpaper นะครับ wallpaper อันนี้เราจะติดเป็น paint and texture ทั่วหลังเลยนะครับ paint and texture คืออะไรก็คือลวดลายที่เปล่าๆเรียบๆเนาะแล้วก็มี texture เป็นขีดๆๆด้านในนะครับอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นมาดูด้านบนกัน เนาะ ด้านบนพอขึ้นมาชั้นสองแล้วเนี่ย สีจะตัดกับตัวบันไดเลยนะครับ จะเป็นลามิเนตโทนสว่างขึ้นมาเลยนะครับ ห้องนอนชั้นสองเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ห้องเนาะแต่วันนี้ผมจะพูดแค่ สอง ห้องพอ เพราะว่าห้องนึงเนี่ยเจ้าของเขาใช้เก็บของไว้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนห้องแรกกันเนาะซึ่งเป็นห้องนอน master bedroom มาดูกันครับ โอเค พอเราเข้ามาข้างในนี่ครับ master bedroom เราก็จะตกแต่งสไตล์ oriental เหมือนเดิมนะครับ ก็จะดู ออกคฤหาสน์นิดนึงอ่ะ <laughs> นะครับ ก็จะมีเหมือนแบบเป็นลาย texture แบบนี้เนาะแล้วก็ ในห้องนอนนี้จะไม่ได้เป็นจะไม่ได้ใช้เป็น wallpaper paint and texture นะครับ จะเป็นทาสีนะครับ ออกโทนสีเทาเนาะแล้วก็ ตัวเฟอร์นิเจอร์อันนี้ก็คือให้ดีไซเนอร์ออกแบบให้นะครับของ เอส บี Furniture ทั้งหมดนะครับในห้องนี้นะ ห้องนี้จะมี walk-in closet เล็กๆ อยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ห้องน้ำก็จะอยู่ด้านนี้ นะครับ ห้องน้ำก็คือจะแบ่ง โซนเปียกโซนแห้งเหมือนกันหมด นะครับ โอเค จบไปแล้วกับห้องนอนแรก เดี๋ยวเราพาไปดูอีกห้องนอนหนึ่ง แต่ต้องบอกว่าห้องนี้เจ้าของไม่ได้บิวเป็นห้องนอน เจ้าของบิวเป็นอะไรตามมาดูกันครับ ชืบอ่า อภิมหา walk-in closet นะครับ ห้องนี้เนี่ยเจ้าของทำเป็นห้องแต่งตัวนะครับ เจ้าของเป็นคนที่ชอบแต่งตัวเนาะ ตัวเฟอร์นิเจอร์ก็ เอส บี Furniture เหมือนเดิมนะครับ ออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ ตัวนี้ตัวนี้นะจะเป็นแบบ move on ได้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น built in ติดนะ โอเค กระจกตัวนี้ก็ แข็งแรงนะครับ <laughs> ของ เอส บี Furniture เหมือนกันนะ ก็โทน wood หมดเนาะ โอเค จบไปแล้วสองห้องนะครับ ห้องข้างๆห้องแต่งตัวจะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง นะครับ ห้องนี้ อ่า ครับเป็นห้องน้ำส่วนกลาง นะครับ โอเคครับ ส่วนอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ จะอยู่ห้องนี้เนาะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเอ้ยไม่ใช่ตรงข้ามเยื้องๆกับห้องน้ำนะครับ ห้องนี้ผมจะไม่ขออนุญาตเปิดเนาะเพราะว่าเป็นห้องเก็บของเนาะ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันข้างล่างต่อเลยครับ ตามมา จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้านนะครับเนวาน่าบียอนด์พระรามเก้ากรุงเทพกรีฑาสามสิบสองนะครับ ยังมีรายละเอียดอีกหลาย ๆ อย่างที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับ อย่างเช่นตัวที่ว่าเป็นประตูรถนะประตูลานจอดรถนะตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าสามารถสั่งการด้วยรีโมทได้ แล้วก็ตัวบ้านเราก็จะมีระบบกล้องวงจรปิดนะครับ ซึ่งจะมีทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้าน นะครับโอเค แล้วก็อย่างไหนจะมีพวกเกี่ยวกับห้องเก็บของที่ผมยังไม่ได้พูดถึงอยู่ชั้นใต้บันไดนะครับ ทีนี้ใครนะครับที่สนใจบ้านนะครับเนวาน่าบียอนด์พระรามเก้านะครับก็สามารถติดต่อบอลได้ที่ description ด้านไหนดี ด้านขวาก็ได้นะครับ ตรงนี้เนาะติดต่อบอลได้เลยโอเค หรือใครอยากได้ข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรืออยากฝากขายบ้านกับทางบอล หรืออยากให้บอลเข้าไปทำรีวิวบ้านให้ ติดต่อบอลได้ที่ description ด้านข้างเหมือนกันนะครับโอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ รักษาสุขภาพกันทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ